สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เวลาเดิม 18.30 น.ของทุกวันในเรื่องการเกษตรนะครับ โดยวันนี้ผมจะพามาทำน้ำยาไล่แมลง เพลี้ย หนอน รวมทั้งมด ที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเรา จากวัสดุในครัวเรือนของเรานะครับ ตามมาดูกันเลยครับ วัสดุและอุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้กำจัดแมลงเพลี้ยหนอนรวมทั้งมด ที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเรานะครับ ก็จะใช้วันนี้เป็นหอมแดง ซึ่งหอมแดงนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เราจะมาทำการแกะกันก่อนนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการแกะมาแล้วนะครับ โลหนึ่งประมาณ 40 บาท แต่ว่าอันนี้ไม่ถึงนะครับ ผมจะใช้ประมาณ 10 บาทเท่านั้นนะครับ หลังจากการแกะเรียบร้อยแล้ว แล้วเราตามมาดูวิธีการทำกันเลยครับ โดยพระเอกของเราในวันนี้จะเป็นหอมแดงประมาณ 10 บาท เราจะใช้เครื่องปั่นอเนกประสงค์นะครับ แต่ถ้าบ้านเพื่อนๆไม่มีเครื่องปั่นอเนกประสงค์ เราก็ใช้วิธีการตำก็ได้นะครับ เราจะนำหอมแดงเทใส่ลงไปในเครื่องปั่นอเนกประสงค์เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้น้ำเปล่านะครับจำนวนนิดหน่อยนะครับ เพื่อว่าให้หอมแดงปั่นง่ายขึ้นนะครับ เทใส่ลงไปเลยครับ แล้วทำการปิดฝาเครื่องปั่นครับ แล้วทำการปั่นเลยครับ หลังจากปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาทำการกรองนะครับ เอาเฉพาะน้ำหอมแดงอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่เอากากของหอมแดงนะครับ เพราะว่าจะไปอุดตันหัวฉีดพ่นสเปรย์ได้นะครับ กากของหอมแดงที่เราเหลือนี้นะครับ เราสามารถไปใส่โคนต้นไม้ เพื่อไล่มดแมลงต่างๆ ที่จะขึ้นต้นไม้ของเราได้นะครับ เราจะเก็บไว้ไปใส่ต้นไม้ของเรานะครับ แล้วน้ำหอมแดงที่ได้เข้มข้นแบบนี้นะครับ เราจะต้องมาผสมกับน้ำที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ผมจะใช้น้ำประมาณครึ่งลิตรนะครับ แล้วก็น้ำหอมแดงนี้นะครับ ก็ประมาณครึ่งลิตร หรือว่าอย่างละเท่าๆกันเลยนะครับ ในการผสม เราจะเทน้ำหอมแดงลงไปในขวดสเปรย์เลยครับ เราจะเหลือไว้นิดหน่อยนะครับเพื่อว่าเขย่า ให้ส่วนผสมทั้งสองอย่างนะครับระหว่างน้ำกับ น้ำหอมแดงนะครับเข้ากันดีนะครับ
เขย่าน้ำกับน้ำหอมแดงให้เข้ากันก่อนนะครับ
น้ำหอมแดงนี้นะครับเราจะต้องใช้ให้หมดภายในคราวเดียวนะครับเพราะว่าจะเกิดการเน่าเสียได้เราไม่สมควรจะต้องเก็บไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการฉีดพ่นเพื่อไล่แมลงเพลี้ยหนอนรวมทั้งมดที่ต้นไม้ของเราตามมาดูกันเลยครับ เพื่อนๆเห็นมดไหมครับเดี๋ยวเราเอากากของหอมแดงที่เราได้ทำการเมื่อกี้อยู่นะครับมาเทไว้นะครับเดี๋ยวพวกมดแมลงต่างๆก็จะไม่มาขึ้นต้นไม้ของเรานะครับ เพราะว่าจะได้กลิ่นของหอมแดงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นมดไหมครับกำลังขนเพี้ยขึ้นต้นไม้ของเราครับเราเอาน้ำหอมแดงฉีดพ่นไปเลยครับ นิ่งไปเลยครับสำหรับมดเพื่อนๆดูครับเมื่อโดนน้ำหอมแดงเข้าไป ถึงตายเลยครับ นี่ก็มีครับมด น้ำเพี้ยขึ้นมาแล้วนะครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ ดูครับมดหยุดไปเลยครับเมื่อโดนน้ำหอมแดงเข้าไป ครับเพื่อนๆดูต้นมะเขือพวงครับใบหงิกใบงอมีมดดำนำเพี้ยขึ้นมาต้นไม้ของเราด้วยนะครับดูเต็มเลยครับ ฉีดพ่นไปด้วยน้ำหอมแดงนี้นะครับ เพื่อนๆถามมาหลายคนเลยครับว่าน้ำหอมแดงน้ำหอมแขกนะครับนะและก็น้ำหอมใหญ่ใช้ได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าผมทำไป2คลิปแล้วนะครับ สำหรับน้ำหอมแขกและหอมใหญ่นะครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ สำหรับน้ำหอมแดงในคลิปที่3นี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรในการใช้หอมแดงในการกำจัดมดเพลี้ยแมลงต่างๆ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ เพื่อนๆมาดูครับมดหยุดนิ่งไปเลยครับแล้วดูนะครับเนี่ยเพลี้ยนะครับอ่อนเห็นเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยอ่อนลงไปเห็นเลยนะครับเดี๋ยวก็จะย่อยสลายไปเองครับมดก็ตายเลยนะครับทีเดียวเลย สำหรับต้นพืชผักงามๆในสวนของเรานะครับเราก็ฉีดพ่นเพื่อป้องกันมดแมลงศัตรูพืชต่างๆที่มารบกวนพืชผลทางการเกษตรของเราได้นะครับ ฉีดพ่นไปเลยครับขนาดต้นมะกรูดนะครับเนี่ยที่มีใบหอมๆหรือว่ามีกลิ่นฉุนๆนะครับแมลงยังมากัดกินเลยครับเราฉีดพ่นไปด้วย น้ำหอมแดงเพื่อป้องกันเลยครับ ต้นพริกกำลังงามๆเลยครับเพื่อนๆนี่ออกลูกติดผลเต็มเลยครับ ดูนะครับเต็มเลยทั้งติดดอกออกผลเต็มเลยครับเราฉีดพ่นไปเลยครับเพื่อป้องกันแมลงเพลี้ยหนอนต่างๆเลยครับ สำหรับลูกทับทิมนี้นะครับมีมดนำเพลี้ยขึ้นมาแล้วนะครับเราก็เอาน้ำหอมแดงฉีดพ่นไปได้นะครับน้ำหอมแดงนี้นะครับฉีดพ่นได้ตั้งแต่ไม้เล็กยันไม้ใหญ่เลยนะครับไม่ว่าพืชผลทางการเกษตรของเราจะเป็นพืชผักหรือว่าเป็นไม้ผลต่างๆนะครับเพื่อนๆมาดูนะครับ ต้นนี้นะครับทับทิมออกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆมาดูนะครับเราเอาน้ำหอมแดงฉีดเพื่อป้องกันมดแมลงต่างๆรวมทั้งเพลี้ยด้วยนะครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ เพื่อนๆดูครับตอนนี้นะครับมะเขือกำลังติดดอกออกผลเต็มเลยครับเราฉีดเพื่อป้องกัน ดูนะครับเพลี้ยเริ่มมีนิดหน่อยแล้วนะครับสำหรับต้นมะเขือของเรา ฉีดพ่นไปเพื่อป้องกันและรักษา การฉีดพ่นนะครับเราต้องฉีดพ่นให้ทั่วต้นเลยนะครับเพราะว่าในการฉีดพ่นถ้าเกิดว่าเราฉีดพ่นเป็นจุดๆนะครับ เพิ่มเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆดูครับนี่แมลงเต่าทองครับ โดนน้ำหอมแดงเข้าไปนะครับหยุดนิ่งเลยครับเพื่อนๆดูครับนี่ตายเลยครับเมื่อโดนน้ำหอมแดงเข้าไปครับเพื่อนๆดูครับตายเลยครับหงายท้องไปเลยครับเนี่ยผมเขี่ยยังไม่ลุกขึ้นมาเลยครับตายไปเลยครับนี่เพื่อนๆดูครับเรียบร้อย และคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม